การวิจัยแห่งชาติวชนะคะภายใต้กระทรวงอวจะ ร่วมกับทางสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและเครื่องบินบังคับค่ะน้องๆร่วม 600 คนนะคะจากหลายจังหวัดหลายภูมิภาคได้เดินทาง ไกลกันมาเลยนะคะได้ความตั้งอกตั้งใจและความมุ่งมั่นในการที่จะเข้าสู่การเสริมทักษะสมรรถนะในการเขียนโปรแกรมโดนแปรอักษรซึ่งก็ถือว่าสำหรับเราเนี่ยเป็นหลักสูตรที่มีความเข้มข้นแล้วก็สามารถที่จะ ออกแบบต่อยอดนะคะในการทำโปรแกรมในระดับที่ advance ทีเดียว และหลังจากวันนี้นะคะวันที่ 15 ก็จะเป็นการแข่งขันนะคะในสนามแรกของการเขียนโปรแกรมที่ได้รับการอบรมบ่มเพาะ เรามีการจัดกิจกรรมกันอยู่4สนามนะคะซึ่งครั้งนี้คือเป็นสนามที่ 1 ซึ่งก็สนามสุดท้ายก็เป็นการชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะก็โดยความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะวช.ร่วมกับทางสมาคมกีฬาเครื่องจรวดนะครับในการที่จัดกิจกรรมเพื่อ พัฒนาสมรรถนะให้กับเยาวชนเพื่อที่จะสามารถเข้าใจนะคะแล้วก็มีความรู้นะคะมี การออกแบบเรื่องของการใช้ coding โปรแกรมต่างๆได้อย่างท้าทายแล้วก็มีคุณภาพค่ะก็ในวันนี้ทางท่านนายกสมาคมกีฬาเครื่องจำลองนะคะท่านอาจารย์วิสิตก็ได้มาในงานที่นี้ด้วย
ครับก็ต้องขอบคุณทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับในสังกัดกระทรวงอวบอกได้เลยนะครับว่าในการอบรมที่ได้รับการสนับสนุนครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นหัวใจหนึ่งในการที่จะสนับสนุนนักบินโดรนรุ่นใหม่นะครับในการเขียนโปรแกรมสร้างโปรแกรมได้ตนเองนะครับและเข้าสู่การแข่งขันจะเรียกว่าเป็นกีฬากับการศึกษาสู่เยาวชนที่เป็นนวัตกรที่จะประดิษฐ์นวัตกรรมได้ในอนาคตเกี่ยวกับอากาศยานไร้คนขับเป็นอย่างดีครับ
ค่ะก็ขอบคุณท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะคะก็ให้กำลังใจกับน้องๆในการแข่งขันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ